เอาล่ะ มอนตี้ ชิก้า ร็อกซี่ เฟรดดี้ แอนนี่ หุ่นเทเลบอก ไม่ใช่สิ แอนตี้ วันนี้เราจะมา วันนี้น่ะ ผมน่ะ อาจจะให้ทุกคน มาซ้อม ร้องเพลง หน่อยนะ โอเคนะ โอเค เอาละเริ่มจากป๊าป๊าก่อนเลย ร้องเลยป๊าป๊า No more เอาละฟูบูบูเอาละโบกินได้นี่แกวแกวแกว let the body เป็นไงบ้างเกงกรี ป๊าป๊าร้องเพลงเพราะจัง เย่ ตาผมบ้างนะ <laughs> No more. Oh la la la, broken body, well go go let the body, เจเจเจเนเนเน eat the night on แต่ทว่าตอนนั้น แอนนี่ เธอไป ชาร์จแบตเตอรี่มาเต็ม และพอเดินเข้ามาได้ยินเสียงเฟรดดี้กับแกงกะรี่ร้องเพลง เธอก็แบ๊วเลยล่ะ เพราะเสียงของทั้งคู่เพราะมากเลยล่ะ แอนนี่คิดว่า ไม่น่าล่ะทำไม เฟรดดี้ถึงได้โด่งดังถึงขนาดนี้ เพราะว่าเสียงของเขา มีเสน่ห์และน่าค้นหามากเลยล่ะ พอถึงคิวของชิก้า ชิก้าต้องเป็นคนร้องเพลง พอเสียงของชิก้าเริ่มร้องเพลง The more oh la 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 the more can I need quick quick I let the body จะจะจะนั่นนั่น body เอลาไลเอาลา No more เอาละฟูบูบูเอาละโบกันหน่อย quick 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 let the body จะจะจะนั่นนั่น body eat blood also No more oh la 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 broken honey da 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 let the body da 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 eat learning no uh Rock and roll No more ย ฟูบูบูอะไรบอกกินานี่ กวกวกวเลตมานี่จะจะจะเนสมานี่ เลซอนไลโอเล พอถึงคิวของแอนนี่ ว้าย เอาลาลาลาอะไรบอกกินานี่ กวกวกเลตมานี่จะจะจะเลตมานี่ It's a light on the.